สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้า หลังจากที่แม่ใหญ่จอยหายไปสองมือสองเว้นเนาะจ้าพี่น้องเนาะเนื่องจากเวียกหลายเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่ใหญ่จอยกะบ่พลาดที่จะพาพี่น้องทุกคนมากินของแซ่บๆคือเก่าจ้าพี่น้องก็คือยำไข่ปลาหมึกพี่น้องยำไข่ปลาหมึกพี่น้อง น้ำลายสอน้ำลายไหล ราดน้ำปลาร้าแซ่บๆพี่น้องพุ่นน่ะอืมแซ่บๆแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อมาเด้อจ้ามาแซ่บกับแม่ยายจอยเด้อจ้า มาแซ่บเหมือนเดิมตามสไตล์ของเรานะจ้าพี่น้องนี่คำแรกแหกมัน อืม พี่น้อง แซ่บ น้ำยำเข้มข้นมาก อืม ไข่ปลาหมึกอะกรุบกรุบ มันๆพี่น้อง สดมากๆเลย แม่จอยซื้อมา บ่มีกินข้าว สดมากพี่น้อง ไม่มีกลิ่นคาวเลย อืม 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 แซ่บค่ะพี่น้อง นุ่มๆ นุ่มๆกรุบๆ ปลาร้าบ่บ่เผ็ดเอ้ยบ่แม่นบ่เผ็ดปลาร้าบ่เหม็นเลยพี่น้องไข่ปลาหมึกก็สดเคี้ยวกรุบๆนุ่มๆอื้อหือแซ่บเวอร์วังสดหอมลงไปโอ้โหผักอิหยังพี่น้องอืมได้หลายเลยพี่น้องแม่จอยซื้อมาถุงละร้อยร้อยแปดสิบบาทชุดละชุดละร้อยแปดสิบหลายครับเออเนาะเป็นครั้งแรกพี่น้องเพราะว่าแม่ยายจอยบ่ทันเคยกินอันไข่ปลาหมึกยำไข่ปลาหมึกบ่ทันเคยกินเคยกินแต่ยำหนวดยำยำปลาหมึกไปเลยเนาะแต่ว่ายำไข่ปลาหมึกน่ะบ่ทันเคยกินพี่น้องผู้ใดบ่ทันเคยกินก็แม่ยายจอยยกมือขึ้น <laughs> เพราะว่าที่แม่ยายจอยบ่สั่งกิน เพราะว่าแม่ยายจอยย้านมันคาวนะ ปรากฏว่าเนี่ยบ่คาวเลยพี่น้องแต่ว่าผักแม่ยายจอยไปตลาดบ่ค่อยมีผักละพี่น้อง ตลาดวายล่ะอืมพี่น้องมันมันมากแซ่บเวอร์วังอลังการโอเลี้ยงพี่น้องอืมโอเลี้ยงก็จะมันขมคักสุดยอดพี่น้องสุดยอดสุดยอดเอาละจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะเนาะแม่จอยกะอิ่มเรียบร้อยแล้วพี่น้องสะใจได้หลายค่ะกินกับเบิร์ดพี่น้องหลายแห้งฝากคือเก่าเด้อจ้ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ยายจอยในเด้อจ้ะพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดกินมุ่มม่ามกินบ่สุภาพแม่ยายจอยก็ต้องขอโทษขออภัยได้หลายเด้อจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ยายจอยจะขอตัวลาไปซ้ำนี่ละจ้าสวัสดีจ้าฮายเพจพี่น้องสุดยอด